สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำเครื่องซีลสูญญากาศรุ่น LP-11 นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ตัวเล็กพกพาง่ายน้ำหนักเบา แล้วก็วันนี้เราจะมาสอนซีลกันนะคะ สอนวิธีการใช้งาน ในตัวเครื่องนะคะเขาก็จะมีปุ่มอยู่2ปุ่มนะคะ ด้านขวามือ ปุ่มด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นปุ่มซีลปิดปากถุงอย่างเดียว ปุ่มด้านบนก็จะเป็นซีลสูญญากาศก็คือการดูดอากาศออกจากถุงนั่นเอง วิธีการก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นอาหารสดใช่ไหม เราต้องการที่จะซีลสูญญากาศ เราก็กดที่ปุ่มซีลสูญญากาศ1ครั้ง อย่าลืมปิดให้สนิทนะคะ กด1ครั้ง จากนั้นก็รอให้เครื่องทำงานค่ะ ตัวเครื่องเล็กเนี่ยนะคะ เขาจะมีแรงดูดที่น้อยกว่าตัวเครื่องใหญ่นะคะทำให้เวลาในการซีลเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าเครื่องใหญ่แค่นิดหน่อย พอเสร็จแล้วนะคะ ไฟก็จะขึ้นเป็นสีเขียวเหมือนเดิม อันนี้ก็คืออาหารที่ซีลเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้แบบนี้ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูวิธีการซีลปิดปากถุงอย่างเดียวโดยไม่ดูดอากาศออก วิธีการก็เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็วางถุงซีลลงไปตรงกลางเครื่อง ปิดฝาลง แล้วก็ปิดล็อกให้สนิท จากนั้นกดที่ปุ่มด้านล่าง1ครั้งนะคะ เครื่องก็จะทำการซีลปิดปากถุงให้เรานะคะ พอเครื่องทำงานเสร็จแล้วนะคะ ไฟจากสีแดงเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว อันนี้ก็คือเครื่องทำงานเสร็จแล้วก็สามารถเปิดได้เลย เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใช้งานง่ายมากๆเลย เนี่ยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ inbox เข้ามาสั่งซื้อได้เลยค่ะ